ว่าเอาเขามาคุยเพราะนึกว่าเขาอะมีอะไรไม่สบายใจ
ค่ะ
ว่าเห็นหน้าแบบว่าตุ๋ยมากแล้วก็แบบว่าดวงตาก็ไร้แววโดยสิ้นเชิงว่าหนูไม่มีอะไรเลยค่ะแล้วหนูเป็นอะไรทำไมหนูดูเศร้าซึมไม่คุยอะ คือโอ้โหโดนเพลงเร็วอีกแล้ว อะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาบอกว่าเขาอุตส่าห์นะเหมือนเกือบจะบนบานศาลกล่าวจากอาทิตย์ที่แล้วแล้วว่าอาทิตย์นี้ขอให้ได้เพลงช้า
สาธุขอให้ได้เพลงช้า
โอ้แม่คุณ
แล้วเพลงช้าคือวิ่งวน7 รอบให้เลยอะไรเงี้ยได้เพลงเร็วอีกแล้วเขาบอกว่าคราวนี้มันเร็วยิ่งกว่านั้นอีกค่ะเพราะว่าร้องไปก็เต้นไปแล้วก็มีท่อนโซโล่โซโล่ยาวนานแล้วเต้นมี
ที่ยาวนาน
เต้นสะบัดยับเลยอ่ะ
ทุกเม็ด สะบัดอย่างเดียวแล้วกลับมาร้องใหม่เขาบอกว่าหนูก็ไม่แน่ใจหนูก็คิดว่าเดี๋ยวตอนท่อนกลับมาร้องใหม่หนูต้องเหนื่อยหนูสะกดจิตไปสิหนูว่าหนูไม่เหนื่อยหนูลืมไปสิว่าหนูต้องไม่เหนื่อยอะไรแบบ
ใช่
เพราะไปสะกดตัวเองไว้แล้วไงว่าเดี๋ยวฉันจะต้อง
เนี้ย ใช่
ใช่
ก็เลยจริงๆที่เขาเศร้าซึมอาทิตย์นี้เป็นเพราะว่าเขากังวลมากเรื่องกำลังเขาไม่มีเมื่อวานก็เลยแนะนำนิดนึงบอกว่าหนูอาจจะออกกำลังแบบคนอื่นไม่ได้นะวิ่ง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 เงี้ยเพราะพี่ก็เคยทำไม่ได้เหมือนกันพี่ก็วิ่งเหมือนคนอื่นไม่ได้ทำไมไม่ลองไปอยู่ในน้ำแล้วร้องเพลงในน้ำล่ะเพราะในน้ำมันจะมีแรงดันของท้องเราอยู่มันจะทำให้เขาลองทดลองว่าร้องจากในน้ำแล้วขึ้นมาบนบกเราจะเป็นไงไม่รู้เมื่อเย็นเห็นทำอยู่แต่ไม่รู้เขาจะรู้หรือยังว่ามันเป็นยัง
อืม ช่วยเรื่องปอดเปิดอะไร
ค่ะ
ไง
เมื่อคืนดูตอนที่คุยกับป้าแจ๋วเหมือนกันเขาจะติดตรงคำที่ว่าทุกคนคอมเมนต์เขาว่า
ใช่ครับ
แรงเธอไม่มี
ไม่มีแรง
ถูก
แล้วเขาก็บอกว่า แล้วครูทุกคนก็บอกว่าอย่าให้ commentator พูดเรื่องนี้อีกเขาก็เลยแบบยิ่งไปกันใหญ่
อื
อะไรอย่างเงี้ย
ม
อืม
เพราะเพลงนี้
เราต้องเลยต้องมาทางชมเหมือนกัน
มันแบบยากตรงที่ว่าพอมันเหมือนหางเครื่องหน่อยๆเวลาเต้นนะคะมันต้องสายเยอะ
อืม มันต้องสายต้องกระเด้งกระเด้ง
แล้วพอมันสายปุ๊บเนี่ยเสียงแล้วประกอบกับแบบว่าถ้าแรงไม่ดีพออะไรอย่างเงี้ย
อืม โอ้
เขาก็มาปรึกษา ก็เลยบอกเขาในช่วงที่มันเป็นช่วงร้องอะก็ support ไว้ อาจจะแบบคือเวลาเขาเต้น
ใช่
step ที่ย่ำเท้าเนี่ยไอ้การย่ำเนี่ยมันอาจจะ
อาจจะไม่แรงเท่า
มันทำให้เสียงไอ้นี่
ทำให้ เหนื่อย เพราะฉะนั้นก็อาจจะแบบใช้หน้าใช้อะไรเขาหน้าเขาได้อยู่แล้วไง
ใช่
ใช่
ก็ acting ไปก่อนแล้วก็มาเต้นแรงแล้วอย่าง
ตอนที่เต้นใช่
ตอนที่เป็นโซโล่
เบลให้มีหันหลัง ตอนหันหลังก็หายใจ เข้าไปเลยลูกเต็มที่ไม่มีคนเห็นเพราะว่ามันคือเป็นเวลาเก็บลมเท่านั้น
เอาให้เต็มที่เออ เอาให้เต็มปอด
พอหันมาก็ค่อยสวยใหม่ แล้วก็หันกลับไปใหม่ลูกอะไรเงี้ยก็คือแบบบอกเทคนิคเขาเพราะเราเองก็แบบเคยร้องเต้นมาก่อน
ใช่
เราก็รู้ว่าแบบวิธีการแอบเก็บลมยังไงไง
ใช่
อืม
ก็พยายามบอก
เพราะเบลก็จะบอก move เขาว่าเนี่ย move ที่มันไม่ต้องย่ำเท้าแต่มันดูเหมือนเรากำลังเต้นอะทำยังไงคือทำให้เขาดูอะไร
เออ เออ
คือเท้าเหมือนมาร์กนิดหน่อยแต่ว่าไป
ใช่แต่ข้าง
ใช่
เยอะ
บนอะเรา
แต่ข้างบน
ใช่ใช่ก็บอกเขาเหมือนกันเลย
ใช้ได้อะไรอย่างเงี้ย
บอกแบบเดียวกัน
เขาเหมือนกันเขาก็มาทางปรึกษาเหมือนกันว่าหนูจะเก็บแรงไงก็บอกเล่นหน้าเล่นตาไปจริตอ่ะ
ใช่เล่น
อืมใช
เยอะๆหนูมีของอยู่แล้วก็เล่นไป
หน้าเล่น่ตา
คนก็ลืมดูแหละว่าหนูหยุดอยู่กับที่ เพราะว่าหนูแบบใช่ไหมแล้วก็หนูก็เก็บลมไปเลย
เล่น
support ไปแล้ว ก็บอกเขาว่าไอซ์ต้องดูว่าท่อนไหนที่เป็นท่อนวิกฤต
อืม
อ่า
คือร้องไปถึงไหนแล้วนี่คือท่อนวิกฤต
อืม
อืม
you ต้อง support ให้เจอท่อนนี้ให้ได้
ให้ได้
ถ้ามันเป็นท่อนวิกฤตจริง
อืม
ๆ ถ้าถึง on stage แล้วพูดหรืออะไรก็ได้ที่แบบเป็น cheer up หรืออะไรไปก่อน
อืม
ไม่อยากเป็นแบบ <laughs> อย่างเงี้ยนะเอออะไรเงี้ยก็คือแบบบอกเทคนิคทุกอย่างแล้วอยู่ที่เขาแบบ
อืม
เขาก็มาบอกอีกเรื่องหนึ่งแต่ครูหนู อยู่บนเวทีหนูไม่ค่อยมีสติ คือแบบ
อันนี้จะช่วยได้ไหม
ช่วยไม่ได้เพราะเขาจะมาบอกเราเสมอว่าพอขึ้นเวทีเนี่ยหนูที่หนูคืนครูอ่ะไม่ได้หนู ตั้งใจจะคืนนะแต่มันเหมือนจำอะไรไม่ได้เออ
ตื่นเต้นอ่ะ
ขึ้นไปแบบว่างๆ
ขึ้นไปแล้วแบบ แล้วก็ร้องเหมือนเดิมหมวดเดิมทุกอย่าง
แต่ก็จะให้กำลังใจเขานะคะว่าเขาก็แข็งแรงขึ้นนะเพียงแต่ว่ามันอาจจะเห็นไม่ชัดมากแต่ว่าเราเห็นเรารู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ใช่ วีคนี้ก็ชมอย่างเดียวเลย
ไอ้อะเหมือนมีอะไรบางอย่างในใจเขาเหมือนเขา energy เขาลงอะคือ
ใช่อาทิตย์เนี้ยเป็น
เออ
เพราะอะไรคะมีอะไร
หน่อย
ไม่รู้เหมือนกันคือมันเรื่องมันไปหมดเลยนะคืออันนี้ก็ไม่ได้มองว่าแค่
เกี่ยว
เร็วๆนี้ด้วยนะมันเหมือนกับการพูดเขาจะพูดแบบเนี้ย
ๆช้าลง
เออพูดเหนื่อยๆ
อืม
แล้วพอเขาพูดใช่เหนื่อยๆแล้วเวลาใครทำอะไรเขาก็จะมองแบบ
คนเหนื่อยๆนะคะ
ใช่
แล้วก็ไม่สนใจคือ
เนี่ย
เหมือนเขาตัดขาดตัวเองยังไงเบา
คือ ไม่รู้คือสาเหตุที่ต้องเรียกมาคุยเมื่อวานเพราะเรารู้สึกว่า character มันเปลี่ยนไปมันไม่เหมือน
อืมทำไมเหนื่อย
ค่ะ
เดิมแต่เมื่อคืนแอบเห็นว่าเขียนในสมุดบันทึกอะติ๊ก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 ไม่รู้คิดถึงบ้านอะมีแม่แม่อะไรอยู่เนี่ย
ค่ะ
สักอย่างเนี่ย
อืม
ก็ไม่รู้
ๆค่ะนั่นแหละคือ น่ะ
แต่เคยมีอยู่วีคหนึ่งที่เขาร้องแล้วเผอิญแคลนต้องดูไอซ์กับโซ่ด้วยกันแล้วลองให้เขาสลับกันถ่ายวิดีโอรู้สึกแบบพอเขามีแบบใครสักคนมาพอยต์แบบมาเป็นโซ่เป็นเนสเป็นอะไรก็ได้ไอซ์จะรู้สึกสนุกขึ้นแต่พอแบบเหมือนซ้อมให้ครูดูเฉยๆเขาจะแบบ
อืม
ไม่เอา
เหมือนแบบ
คือ
สภาวะทิ้งร่าง
สภาวะทิ้ง
คือเหมือนเป็นนักเรียน
เหมือนที่เราว่า
เหมือนเป็นนักเรียนคนเดียวอะ
ที่ไม่ค่อยเข้าหาครู
ที่ใช่ที่ disconnect อะ
อืม
อืม
ตัวเอง จากครู
อืม
คือเหมือนเวลาเขาชอบมาหานะมาแบบสมมติ
อืม
อย่างวีคนี้ไม่ได้สอนเขาแต่เขาจะมาแล้วเราก็จะถามไอ้อยากร้องให้ครูดูหรือเปล่าเพราะเรามีความรู้สึกเขามาเหนื่อยๆเขา
มานั่งฟัง
อืม
ก็ครูคะหนูอย่างงั้นอย่างนี้แต่แบบเหมือนเขา คือเราเองก็ไม่แน่ใจว่าสิ่งที่เขาพูดเนี่ยคือเขาอยากทำให้เราดูหรือว่าเขาแค่อยากปรึกษา
อืม
คือเราก็ไม่อยากจะแบบนึกออกไหมเหมือนกับเขามาเหนื่อยๆแล้วเราก็ไม่อ่ะอันไหนไอ้ร้องสิเราก็ไม่ได้แบบนั้นเอ๊ะก็เหมือนปรึกษาคุยกันเอ๊ะหรือว่าอยากร้องเอ๊ะคือเราไม่เข้าใจเขาอะแต่เขาก็มาหานะมานั่งครูคะ
หรืออยาก อะไร
แล้วก็มานั่งแป๊บนึงก็
ทิ้งตัว
ทิ้งตัวลงไป
<laughs> สภาวะทิ้งร่าง
แต่มาตลอดมา ทุกคลาสที่มีจะมานั่งอยู่ด้วย
อืม
เหมือนแบบลี้ภัยทางการเมืองมาพักสงบ อยู่เพราะว่าครูแอนจะสอนคนอื่นอยู่ไอซ์ก็จะนั่งพักสงบอยู่หาที่
หาที่พักพิง
แต่เหมือนงั้นเหมือนพอใบหม่อนเอาหายไปคนในแก๊งนี้มันก็เลยแบบแตกกระฉานสร้างกระเซ็นวงแตกไปเล็กน้อย
วงแตก
อืม
เพราะใบหม่อนเป็นคนกระตุ้น
เป็นไปได้
อ่า
ใช่
กระตุ้นนู่นกระตุ้นนี่ให้เอามาทำนี่มัน
ใช่ใช่
อันนั้นเขา
เป็นคน active
ใช่มัน active
energy เยอะ
เออ
มาก
ก็เลยรู้ล่วงกันหมด
เออ
นะ
หงอย
หน่อย
เออไม่รู้ทำยังไงเนอะตรงไหนต้องอัดในคลาส acting อาจจะต้องหาทางดูซิว่าเจาะดูซิว่าข้างในมีอะไรเพราะเมื่อวานเนี่ยพยายามอยากให้แต่ชีก็ระวัง
คือพรุ่งนี้เขามี หมู่ชาวนักบำคือจริงๆเขาอยากทำเดี่ยวให้เด็กทุกคนแต่ตอนนี้ดูจากเวลาเป็นไปไม่ได้เลยเพราะว่าแค่
ไม่พอ
อืม
สอน acting ก็แน่นแล้วพรุ่งนี้เขาก็เลยจะเอาทีมเข้ามา4คน
อืม
นะคะแล้วก็4คนที่จะมี4คนที่ต้องแบบ โดนเดี่ยวไปก่อนอะไรอย่างเงี้ย
คือใครคะ
เดี๋ยวงอขอปรึกษาว่าเป็นใครแต่ว่า
ใคร
มีแคทแน่ๆหนึ่งไอแน่ๆแต่อีกสองคนเนี่ยคือตอนแรกก็มอง
อืม
โซ่กับซันนี่ไว้
อืม
แต่ว่างอก็แอบอยากให้เคกับกล้องด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แต่เราว่าซันนี่เฉยๆนะ
หรือแต่เคเก็บไว้ก่อนก็ได้ค่ะ
เราว่าซันนี่เหมือนต้นไม้ที่ตัดแต่งแล้วตอนเนี้ยมัน
อืม
ดีขึ้น
กำลังดี
มันดี
เริ่ม
ขึ้น
ขึ้นใช่มันดีขึ้น
เริ่ม
เราว่
มาก
นะ
าคนที่เรากังวลมากกว่าคือ
กล้องเหรอ
กล้องเรามีความรู้สึกว่ากล้องมีอะไรข้างในที่ตอนนี้มันจะใกล้เคียงกับไอซ์แล้วนะคือหมายถึงว่า
โอเค
ค่ะ
ค่อยๆค่อยๆบีบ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 แล้วหายแล้ว
ค่อยๆอืม
ใช่จากที่เคย
นิ่งๆไปละ
เริ่มสลด
แต่เป็นสเมิร์ฟน้อยเดี๋ยวนี้สเมิร์ฟหายไปอะไรอย่างเงี้ย
มันเริ่มสลด
เออ
ใช่
ใช่
เหี่ยว
เลยก็เลยมีความรู้สึกเนี้ยเพราะว่าโซ่อะเฉยๆเรา
โซ่ก็เฉยๆเหมือนกันมีความรู้สึกว่าโซ่ถ้ารักอะไรมากๆเดี๋ยวหน่อย
เฉยๆใช่
เกิดหน่อยขึ้นมากระทันหัน
คือโซ่เนี่ยเราคิดว่ามันมีวิธีจัดการได้ในต่างๆในครูต่างๆเรารู้ว่ามัน
ค่ะ
อ่า
ก็จะกระตือรือร้นไปตามนั้นอาจจะขึ้นมากลงบ้างแต่ว่าคนที่เคยกระตือรือร้นมากอย่างเนี้ยเรามีความรู้สึกว่ากล้องอ่ะมันหล่นมันไอเลย
อืมอืมเห็นด้วย
อืม
ก็เลยอยากให้ถ้าจะโดนเนี่ยก็น่าจะโดน
drop ลงมานะ
คือที่เพราะว่าคนที่ไม่โดนเนี่ยไม่ใช่ว่าจะไม่โดนนะคือคนที่ไม่โดนเนี่ยเงาะจะ
กล้องแรกๆอืม ก็โดนที่หลัง อืม
ทำเป็นทำหมู่
ค่ะ
อืม
คือคนที่ไม่โดนเนี่ยจะโดนทำหมู่แต่ว่าคนที่โดนไปเนี่ยคือจะไปเดี่ยวแบบเป็นลักษณะแบบ
อืม
interactive อะค่ะคือ ผู้บำบัดพูดคนนี้ตอบอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้ว